ในส่วนของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเลี้ยงผึ้งโพรงป่าค่ะ ตำบลพระพุทธบาท อำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคาย เริ่มเก็บน้ำผึ้งโพรงป่ากันแล้วนะคะ เป็นน้ำผึ้งโพรงป่าที่เลี้ยงแบบธรรมชาติ 100% ค่ะ ที่สวนยางพาราและสวนผลไม้ในเขตบ้านไทรงาม ตำบลพระพุทธบาท อำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคายค่ะ สมาชิกกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเลี้ยงผึ้งโพรงป่า ได้เริ่มเก็บน้ำผึ้งโพรงป่าจากกล่องไม้ที่เลี้ยง ที่ตั้งกระจายไว้ภายในสวนยางพาราของตนเองค่ะ ถือเป็นการเริ่มต้นของฤดูการเก็บน้ำผึ้งโพรงป่าแล้วนะคะ ซึ่งสำหรับผึ้งโพรงป่านั้น ปกติก็จะทำรังตามโพรงของต้นไม้ในป่า หรือทำรังในโพรงใต้ดินค่ะ ซึ่งการเลี้ยงผึ้งโพรงป่าของชาวบ้านไทยเจริญนั้น จะเลี้ยงแบบวิธีธรรมชาติ ก็คือสร้างกล่องไม้หรือลังไม้ขึ้นมาค่ะพี่ตุ๊ก
ค่ะ
แล้วก็เจาะรูเล็กๆ ขนาดเล็กๆเลยบริเวณด้านล่างกึ่งกลางค่ะ
ค่ะ
ด้านที่เป็นความกว้างของกล่องนั่นเอง ส่วนด้านบนกล่องจะเป็นฝาปิดที่สามารถเปิดปิดได้ซึ่งเป็นส่วนที่ผึ้งเนี่ยจะมาทำรังนั่นเองนะคะ
ค่ะ
จากนั้นก็จะนำกล่องไม้ไปตั้งตามป่า เพื่อล่อให้ผึ้งเข้ามาทำรัง ซึ่งจะตั้งไว้ประมาณ 2-3 วันค่ะ ก็จะมีผึ้งเข้ามาทำรังในกล่องที่ล่อไว้ แล้วก็เมื่อเห็นว่าผึ้งเข้ามาในกล่องมากพอแล้ว ก็จะนำกล่องมาตั้งเลี้ยงไว้ในจุดที่กำหนดค่ะ ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นบริเวณหลังบ้าน หรือว่าสวนยางข้างบ้านค่ะ
ค่ะ
ที่สามารถดูแลได้โดยไม่ให้ใครเข้ามาขโมยนั่นเองค่ะ
ค่ะทางด้านนายถนัดสายมายารองประธานกลุ่มนะคะได้กล่าวว่าการเก็บน้ำผึ้งครั้งนี้เป็นการเริ่มต้นเก็บครั้งแรกค่ะน้องเมย์
ค่ะ
ในการเลี้ยงผึ้งในรอบปีค่ะบางกล่องนะคะก็ยังให้น้ำผึ้งไม่เต็มที่นะคะซึ่งปกติในส่วนตัวของตนเองเนี่ยจะเก็บเดือนเมษายนค่ะซึ่งเป็นช่วงที่มีน้ำผึ้งสมบูรณ์เต็มที่แล้วนะคะก็คือจะมีน้ำผึ้งประมาณ 80% ค่ะตัวอ่อนของผึ้งมีไม่ถึง 20% เท่านั้นนะคะแต่ว่าตอนนี้ก็ถือว่าเริ่มเก็บน้ำผึ้งได้แล้วค่ะตัวอ่อนของผึ้งบางคนนิยมรับประทานค่ะน้องเมย์
ค่ะ
เขาจะขายเป็นกิโลกรัมเลยนะกิโลกรัมละ 300 บาท
อืม โอ้โฮ
แต่ว่าไม่คุ้มค่ะเขาก็เลยจะปล่อยให้ผึ้งเนี่ยแก่ตัวไปดีกว่านะคะแล้วก็ผึ้งที่เลี้ยงทั้งหมดเนี่ยเป็นการเลี้ยงแบบธรรมชาติค่ะไม่มีการให้อาหารนะคะผึ้งเขาก็จะหากินเองตามธรรมชาติค่ะเลี้ยงแบบบุฟเฟ่
อ๋อ เลี้ยงแบบบุฟเฟต์โอ๊ยชอบจังเลยแบบนี้ค่ะ
ใช่ นะคะ ส่วนที่เรียกว่าน้ำผึ้งเดือน 5 นะคะที่ใช้ในการทำยาเนี่ยเป็นน้ำผึ้งที่บริสุทธิ์ค่ะจะเป็นน้ำผึ้งที่เก็บในเดือนเมษายนนะคะซึ่งน้ำผึ้งที่เลี้ยงนี้ก็จะเก็บได้จนถึงเดือนพฤษภาคมของทุกปีนะคะแล้วก็จะเป็นการเก็บน้ำผึ้งเพียงปีละ1ครั้งเท่านั้นค่ะไปฟังเสียงของคุณถนัดสายมายารองประธานกลุ่มกันค่ะ
ครับบ่ฮู้ว่ามื้อนี้เฮามาเก็บผึ้งเป็นจังไดเนี่ยครับมื้อนี้นะครับหลังจากที่เก็บแล้วนะ
ครับ มื้อนี้เก็บผึ้งก็ทดลองเก็บถือว่าเป็นทดลองครับเพราะว่าปกติจะเก็บผึ้งแต่ช่วงเดือนเมษา
ครับ
หลังสงกรานต์ถึงจะเริ่มเก็บน้ำผึ้งมันจะหลายแล้วก็จะเต็ม
ครับ
มื้อนี้ทดลองเก็บลองเบิ่งที่เห็นนี่ก็คือผึ้งยังบ่เต็มที่
ครับผม
ปกติน้ำผึ้งนี่ถ้าเดือนฤดูที่เขาเก็บจริงๆนี่มันจะ ในรังหนึ่งน้ำผึ้งก็มีประมาณ 80-90% จะมีลูกอ่อนหรือตัวอ่อนนี่แค่ 10 หรือ 20%
ครับผม
แต่วันนี้ลูกมันถือว่าหลายอยู่ครับครึ่งนึง
ครับ
ครึ่งนึงมันก็ถือว่ายังบ่ถึงฤดูเก็บเต็มที่แต่ว่าก็สามารถเก็บได้อยู่
ครับผม
แต่ว่าก็บ่เต็มที่ต้องรออีกสักพักนึงครับอีกประมาณสัก
ครับ
ปลายๆเมษายนครับหลังสงกรานต์มันจะดี
ในส่วนของลูกผึ้งเองนี่
โอ้โฮ
ค่ะเราใช่
ธรรมชาติ 100% จริงๆเลยนะคะ
100%ค่ะ
นอกจากจะให้แบบว่าเลี้ยงให้อยู่เองกินเองแล้ว
ใช่ค่ะ
ก็ยังผลิตได้ 100% แบบธรรมชาติด้วยอีกแสดงว่าปลอดภัยทั้งผู้บริโภคด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ